สวัสดีปีใหม่ปี 2025 กันด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะ และตัวผมเองเนี่ยขอให้ทุกคนนะมีร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้ตลอดทั้งปีนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่กดติดตามนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับขอให้ทุกคนดูคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับผม คลิปนี้เนี่ยเกิดจากการที่ผมไปดูมวย ONE Championship นะ ซึ่งคู่นั้นเนี่ยคือตะวันฉายกับฝรั่งท่านหนึ่งนะครับผม ซึ่งในไฟต์นั้นเนี่ยตะวันฉายได้ทำการเตะฝั่งตรงข้ามจนแขนหักเลยนะ ผมเองเนี่ยเลยได้ทำการคิดแบบฝึกขึ้นมา 3 แบบฝึกนะ โดยจะมีดังนี้ 1. เตะกระสอบ 100 ครั้ง 2. การแทงเข่า 100 ครั้ง และอย่างสุดท้ายนะครับคือการวิ่งรอบสนาม 5 รอบนะครับ มาดูกันนะว่าผมจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะ ซึ่งถ้าทุกคนกดกันแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันได้เลย แบบฝึกแรกเตะกระสอบ 100 ครั้ง โอเคทุกคนตอนนี้ครบไปนะ 100 ครั้ง ก็บอกเลยว่า เจ็บขามากครับทุกคน ต่อไปการแทงเข่า 100 ครั้ง ครับผม เด็กแว้นทุกคนเด็กแว้น สุดท้ายนะครับผมคือการวิ่งรอบสนาม 5 รอบนะครับผมไปเริ่มกันเลย โอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราเริ่มเลยนะไปโคตรเหนื่อยเลยทุกคน แดดก็ร้อนนะ ไปทุกคน ไปกันต่อ โอเคทุกคนตอนนี้นะ ครบไปแล้วผมหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้เนี่ยครบไปนะหนึ่งรอบ ต่อไปเนี่ยผมจะเอากล้องวางตรงนี้นะเพราะว่า เมื่อกี้ถือไปเนี่ยหนักมากครับกล้องเนี่ยบอกเลยว่า ถือยากจริงแล้วก็หนักมากด้วย เฮ้ยคนไปไปกันต่อ ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าอย่างสุดท้ายเนี่ยทำยากจริงนะผมเพราะว่าแดดเนี่ยแรงมากนะในวันนี้นะครับผมก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะก็สำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้นะผมอยากให้ทุกคนดูแค่ความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอย่าไปจริงจังกับมันมากนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ